ครับสวัสดีแซมไซทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็พามาชมรถเกี่ยวเล็กนะครับ ทีมงานอิแตะพาซิ่งนะครับ สนใจติดต่อเกี่ยวข้าวได้นะครับ โซนนาหลมนาไม่หลมนะ ข้าวล้มไม่ล้มนะ ก็พอไปได้ก็จะไปให้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ ปู่ตาบ้านหนองแวงนะครับ พิกัด ตอนนี้เราก็มาทำการเก็บเกี่ยวให้นาเพื่อนนะครับ ตอนนี้กัน หมดไปแล้วบิ้งหนึ่งนะ เหลืออยู่สองบิ้ง จับ control โดยลุงทีมงานรถเกี่ยวข้าวร้อยเอ็ดนะครับ จวดเลยทีนี้โอ้โหวิ่งเลย โชว์เขาเลย ฝนก็มืดครึ้มฟ้านะท้องฟ้ามืดครึ้ม ดันยาวๆมาเลยครับ ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ แรงแต่ว่ามาตกเดือนพฤศจิกาเนาะ ช่วงที่ข้าวจะใส่ปุ๋ยแต่อะไรไม่มีฝน มีฝนตอนที่ จะเก็บเกี่ยวเนาะ เนี่ยครับท้องฟ้าก็มืดครึ้มมา ทำการเก็บเกี่ยวโดยใช้ คูโบต้า DC 70 Pro นะครับ ก็ มีเจ้าสุกเจ้าไม่สุกเนาะ ข้าว ครับ จับ control ดันมาเรื่อยๆครับไม่ได้ขายนะครับข้าวเก็บไว้กินเนาะ ไม่ได้จำหน่ายเนาะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่10 บาทหรือว่า11 บาทเนาะ ยังไม่ได้ขายสักเจ้าเลยมีแต่ เกี่ยวตากทั้งนั้น สำหรับคูโบต้า รุ่นใหม่ก็ทำมาไม่ต้องแต่งตูดแล้วเนาะ ว่าเขาแต่งมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย เพราะว่าฟางจะนั่งตอเลย รถอัดเนี่ยอัด สบายบือเลยแหละ กินท่อนกลางอย่างเดียวเลย โอ้โหเนี่ยครับ ตัวใหม่นะครับเนี่ย PC 70 Pro นะครับ ก็ฟางก็จะนั่งตออย่างเงี้ยแหละครับ นั่งตรง <coughs> นั่งตอฟางเลย เขาทำมาให้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย เราไม่ต้องไปแต่งใหม่นะครับ เนี่ยเขาก็จวด เนี่ย โอ้ เนี่ย ทีมงานก็จะมีทีมงานเก็บข้าวข้างต้นไม้นะ ฝั่งนี้ก็ <laughs> ขุดคันนานะครับ รถเกี่ยวลง จวดจาดจวดจาด นะ ข้าวหนาไม่หนาล้มไม่ล้มดันอย่างเดียว ไม่มีถอยเอาดันอย่างเดียว ไม่ถอย ไม่มีพันคอไม่มีติดคอดันอย่างเดียว โอ้ เนี่ยครับ ตัวโปรของเขานะครับเนี่ย ดันได้นะครับ สวนลายเลย ไม่ถอยครับดันหน้าอย่างเดียวเลย ไม่มีชักถอยเลย ถึงมุมก็ถอย มันถือว่าดันได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเจอเข้าหลุมสวนอย่างเงี้ยก็ดันสวนเลยไม่มีถอยดึงกลับมาใหม่ ดันได้อยู่ ไปเรื่อยๆเนาะ เดิมๆเดิมๆทั้งคัน โอ้โหจวดเลย กินต่ำด้วยนะเนี่ย ดูปลาครับ เดี๋ยวเข้าล้มนะ ขอแค่อย่าไปเหยียบข้าวเขาทิ้งก็พอนะข้าวล้มๆเนี่ย ค่อยเก็บค่อยกินไปเรื่อยๆอย่าไปเหยียบข้าวเขาทิ้ง เนี่ย ไปแล้ว แล้วก็ดันสวนลาย มาดูการดันสวนลาย ไม่มีถอย ไม่มีถอยนะครับ ดันสวนลายแล้วทีนี้ อ้าว โอ้ ดันสวนลายเลย เอา ดันไป ดันไป ดูครับ ไม่มีถอยนะครับเนี่ย ดันสู้เลย ดันสู้ลายเลย เอา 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 ไม่มีถอย จะถอยไหม จะถอยไหม ไม่ถอยครับ ดันไปหน้าอย่างเดียวแล้วครับ ดันอย่างเดียวเลย เอา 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 ไม่มีโหลด ไม่มีตก ดันอย่างเดียวเลย โอ้ ถือว่าผ่าน ดันสวนลายนะครับเนี่ย ดันสวนลาย โอ้ เอา เอา ตัดไหน ตัดกลาง เออ เอา เอาเลยป๋า ผมให้ดูการเขมือบข้าวของคูโบต้านะครับเนาะ ล้มนะครับนะ แล้วแกก็จะดันสวนลายนะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง แกจะดันสวนลายให้ดู ไม่มีถอยเลย กินเข้าปากอย่างเดียว มาดูลายนี้ครับ หันหน้าใส่แล้ว โอ้ ดันสวนลายเลยทีนี้ โอ้ เอาละ ดูนะครับ ไม่มีถอยนะครับ ดันสวนลายล้มนะครับเนี่ย เนี่ย ลายล้มแล้วนะครับเนี่ย ล้มอ่ะ ดันอย่างเดียวเลย เนี่ย ป๋าดันอย่างเดียวเลย ดู ดู ดูเอาครับ ดูเอาครับ ดันเข้าล้มนะครับเนี่ย โอ้โห สวนลายอีก เอา หนาก็หนา เอา เอา ล้มหนาอีกต่างหาก เอา ดันไป เอา ดันไปลูก ไป ถึงจะเป็นกะปูตัวเล็กๆ ก็ อ้าว ถอย โอ้ย เกมเลย โอ้ย อุตส่าห์พากย์มาตั้งนาน ผลสุดท้ายจะปิดคลิป ดันมาถอยอีก จบเลย โอ้ย ย่องแน่บ่ได้เนาะ นะ ดันใหม่ก็ได้ เอา ไปตามรายแล้วทีเนี้ย สบายสบาย ยังอีก ยังไม่เต็มอุ้มอีก บรรยากาศดีเนาะ เหมือนฝนจะตกก็ไม่ตก ดันไป ดันไป โอเคครับผม คลิปยาวเกินไป ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ